ท่านผู้ฟังทั้งหลาย รายการธรรมะสำหรับวันนี้ จะได้พูดเรื่องความมั่นคง <coughs> ในพระพุทธศาสนา เรื่องความมั่นคงนั้น ท่านทั้งหลายก็ทราบกันอยู่แล้วว่า เป็นเรื่อง ที่เข้าใจกัน โดยทั่วๆไป ไม่ว่าจะเป็น ทางประเทศชาติบ้านเมือง หรือสถาบันใดๆทั้งนั้น ก็ต้องการความมั่นคง พระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้า <coughs> ได้ตรัส เกี่ยวกับเรื่องนี้ ไว้อย่างพิสดาร ละเอียดถี่ถ้วน ว่า ความมั่นคงแห่งพระศาสนา หรือพระพุทธศาสนาจะมั่นคงสืบต่อไปได้ ก็โดยเหตุสี่ประการ มี การเล่าเรียนศึกษา พระธรรมวินัยเป็นต้น แต่ว่า เป็นเรื่องที่ทราบกันอยู่โดยทั่วไปจึงจะกล่าวเป็นเรื่องกว้างๆท่านผู้ฟังทั้งหลายคงจะได้ยิน ถึงเรื่องประเทศชาติบ้านเมืองของเรามีสภาความมั่นคง สภาความมั่นคงนั้นทำหน้าที่เพื่อความมั่นคง ของประเทศชาติบ้านเมือง และ มีเจ้าหน้าที่คอยสอดส่องดูแล เพื่อให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ คือความมุ่งหมาย ได้แก่ความมั่นคงของประเทศชาติบ้านเมืองนั่นเอง มีการทำงานกันอย่างเข้มแข็ง สอดส่องดูแลเอาใจใส่ แม้จะมีใครแปลกปลอมเข้ามาภายในประเทศ ก็จะต้องคอยสอดส่องดูแล มีคำที่อ้างได้ว่าเพื่อความมั่นคงแห่งประเทศชาติบ้านเมือง แต่ว่าไม่ใช่มีแต่เพียงสภาความมั่นคงอย่างเดียวแล้ว <coughs> ประเทศชาติบ้านเมืองก็เป็นอันว่ามั่นคงอยู่ได้ ต้องอาศัยปัจจัยอีกหลายอย่าง ซึ่งเป็นที่ทราบกันโดยทั่วไป ความมั่นคง ของ สถาบันต่างๆอันเป็นส่วนประกอบของประเทศชาติบ้านเมือง ก็เป็นไปเพื่อความมั่นคงของประเทศชาติบ้านเมืองเหมือนกัน ประเทศชาติบ้านเมืองที่จะมั่นคงอยู่ได้ก็ต้องอาศัยเหตุปัจจัยหลายอย่าง เมื่อมาพูดถึงพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าตรัส พอจะเก็บใจเป็นใจความรวมๆได้ว่า พระพุทธศาสนาจะมั่นคงถาวรสืบไปได้แค่ไหนเพียงไรนั้น ขึ้นอยู่กับ บริษัททั้งสี่ หรือขึ้นอยู่กับบุคคลสี่จำพวก ได้แก่บุคคลที่เป็นพระ บุคคลที่เป็นภิกษุณี บุคคลที่เป็นอุบาสก บุคคลที่เป็นอุบาสิกา ถ้าจะกล่าวแล้วก็เป็นการกล่าวรวมหมดแล้ว ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา ถ้าหากว่า กลุ่มคนดังที่กล่าวมา มั่นคงก็กล่าวได้ว่าพระศาสนามั่นคง ถ้าหากว่ากลุ่มบุคคลดังกล่าวไม่มั่นคงก็กล่าวได้ว่าพระพุทธศาสนาไม่มั่นคง มีปัญหาสืบต่อไปว่า จะดูความมั่นคงอย่างไร ของบุคคลทั้งสี่ประเภท จะดูได้อย่างไรว่ากลุ่มบุคคลเหล่านี้มีความมั่นคงแข็งแรงในพระพุทธศาสนา ท่านทั้งหลาย คงจะทราบกันอยู่แล้วว่า ส่วนใหญ่เมื่อพูดถึงพระศาสนาในบ้านเมืองของเรานั้น มักจะ มุ่งหมายถึงพระว่าพระนั่นแหละต้องสร้างความมั่นคง ให้แก่พระศาสนา ก็มีส่วนแห่งความจริงอยู่มากเพราะว่าพระนั้นเป็นผู้ที่อยู่ใกล้ชิดพระพุทธศาสนาที่สุด เป็นผู้คลุกคลีเป็นบุคลากรที่สำคัญของพระพุทธศาสนา <coughs> ยิ่งกว่าอุบาสกอุบาสิกา โดยเฉพาะในบ้านเมืองของเรา ในประเทศไทยของเรามีพระภิกษุจำนวน 300,000 กว่ารูป จึงกล่าวได้ว่าเป็นบุคลากรที่สำคัญที่จะเป็นไปเพื่อความมั่นคง ของพระพุทธศาสนา แต่ในขณะเดียวกันก็อย่าลืมว่าที่พระพุทธองค์ตรัสนั้นไม่ใช่ตรัสเน้นเฉพาะพระภิกษุ ที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่เกี่ยงกันทำหน้าที่ พระภิกษุทำหน้าที่เพื่อความมั่นคง อุบาสกอุบาสิกาไม่ทำหน้าที่เพื่อความมั่นคง แท้ที่จริงนั้นอุบาสกอุบาสิกาก็เช่นเดียวกันก็ ต้องปฏิบัติเป็นไปเพื่อความมั่นคงแห่งพระศาสนา แต่ว่าอุบาสกอุบาสิกานั้นในบ้านเมืองของเรา บางที ก็ชื่อว่าเป็นผู้นับถือพระพุทธศาสนาก็คือเป็นอุบาสกบ้างเป็นอุบาสิกาบ้าง ผู้ชายก็เป็นอุบาสกผู้หญิงก็เป็นอุบาสิกา จะอายุมากน้อยแค่ไหนเพียงไรก็ตามก็เรียกว่าอุบาสกอุบาสิกาทั้งนั้น และยังเข้าใจในบ้านเมืองของเราผิดไปอีกว่าอุบาสกอุบาสิกานั้น ได้แก่คนแก่คนชรา คนที่หนุ่มคนสาวไม่เรียกว่าเป็นอุบาสิกาเพราะว่ายังไม่แก่ เรียกคนแก่เท่านั้นเป็นความเข้าใจไม่ถูกต้องเป็นความเข้าใจผิด แท้ที่จริง แม้เด็กอายุน้อยๆก็เรียกว่าเป็นอุบาสิกาถ้าเป็นผู้หญิงนับถือพระพุทธศาสนา เพราะว่าคำว่าอุบาสิกาไม่ได้แปลว่าคนแก่แต่หมายถึงว่า ผู้เข้าไปอยู่ใกล้ชิดพระรัตนตรัย พระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เมื่ออยู่ใกล้ชิดกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ก็กล่าวได้ว่าเป็นอุบาสิกา <coughs> ไม่ใช่ว่าคนแก่เท่านั้นจึงอยู่ใกล้ชิดได้คนหนุ่มคนสาวก็อยู่ใกล้ชิดได้ นับถือพระพุทธศาสนา มุ่งมั่นเมื่อไรก็กล่าวได้ว่าเป็นอุบาสิกาเมื่อนั้นเป็นอุบาสกเมื่อนั้น ถ้าพูดว่าอุบาสกแล้วท่านทั้งหลายก็จะนึกทันทีว่าได้แก่คนแก่ๆคนหนึ่งที่ถือศีลฟังเทศน์เป็นประจำ อย่างนั้นจึงจะเรียกว่าเป็นอุบาสก ถ้าอย่างชนิดที่ นานๆรับศีลห้าที นานๆถึงจะไปวัดทีไม่เรียกว่าเป็นอุบาสก แต่แท้ที่จริงก็นับถือพระพุทธศาสนา ถ้านับถือพระพุทธศาสนาแล้วก็เรียกว่าเป็นอุบาสกทั้งนั้นเป็นอุบาสิกาทั้งนั้น นี่เป็นความเข้าใจที่สืบเนื่องกันมาว่าเข้าใจไม่ ค่อยจะตรงตามความหมายเดิม ความหมายเดิมนั้นก็หมายถึงผู้ที่เข้าถึง พระรัตนตรัยผู้เข้าไปอยู่ใกล้ชิดพระรัตนตรัย คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นเอง ทีนี้มีปัญหาว่าที่ว่าเข้าไปอยู่ใกล้ชิดนั้นเป็นอย่างไร ก็คือ จิตใจนั้นเข้าถึงจิตใจนั้นมีความ รู้สึกแนบแน่นในพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เมื่อพูดถึงพระพุทธเจ้าก็แนบแน่น เมื่อพูดถึงพระธรรมก็รู้สึกแนบแน่น เมื่อพูดถึงพระสงฆ์ก็รู้สึกแนบแน่น คำว่าแนบแน่นนั้นก็คือมีความรู้สึก เข้าใจและเชื่อถือเคารพเชื่อฟัง เพราะเข้าใจดีว่าพระพุทธเจ้านั้นเป็นอย่างไร คำสอนของพระพุทธเจ้านั้นเป็นอย่างไร และพระอริยสงฆ์นั้นเป็นอย่างไร ไม่ใช่เพียงแต่เห็นพระพุทธรูปก็เรียกว่าแทน พระพุทธเจ้า ถ้าไม่เห็นพระพุทธรูปก็ไม่เรียกว่าเห็นพระพุทธเจ้าหรือไม่เห็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า พระพุทธรูปเห็นเมื่อใดก็เรียกว่าเห็นพระพุทธเจ้าเมื่อนั้น นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งไม่ใช่ผิดทีเดียวแต่ว่าไม่ใช่เป็นส่วนที่ละเอียดถี่ถ้วนพอ ถ้าหากว่า ความมุ่งหมายของคำว่าเข้าไปนั่งใกล้นั้น เพียงเท่านั้นก็เป็นเรื่องที่ ทำให้พระศาสนาไม่มั่นคงเหมือนกัน ต้องเข้าใจได้ว่าพระพุทธศาสนาที่ว่าเข้าไปนั่งใกล้นั้นก็คือ ยอมรับนับถือไม่ว่าในที่ใดอยู่ในที่ใด ไม่ว่าอยู่ใกล้ไม่ว่าอยู่ไกลไม่ว่าอยู่ในที่ใดใดทั้งนั้น ก็เรียกว่าก็เคารพรู้สึกเคารพรู้สึกกราบรู้สึกนับถือ กราบไหว้บูชาเต็มที่ อย่างนั้นก็เรียกว่าเข้าไปนั่งใกล้หรือเข้าไปอยู่ใกล้หรือผู้ใกล้ชิด พระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นี่เป็นความหมายของคำว่าอุบาสกอุบาสิกาซึ่งโดยมากก็เป็นที่ทราบกันโดยทั่วไปที่นำมากล่าวนี้ ก็เพื่อต้องการที่จะเน้นให้เห็นว่า คนที่นับถือพระพุทธศาสนานั้นเมื่อนับถือแล้วก็เรียกว่าเป็นอุบาสกทั้งนั้น เป็นอุบาสิกาทั้งนั้นถ้าผู้ชายก็เรียกว่าอุบาสก ถ้าหากว่าผู้หญิงก็เรียกว่าอุบาสิกา เพื่อจะได้เข้าใจถูกต้องตามความหมายของคำหรือตามความหมายของศัพท์ในทางภาษาบาลี เมื่อเข้าไปอยู่ใกล้ชิดพระรัตนตรัยแล้วจะยืนเดินนั่งนอนในอิริยาบถใดก็มีความรู้สึกตัว แม้จะเป็นปุถุชนอยู่ก็จริงยังไม่เป็นพระอริยบุคคล แต่ว่ามีความเข้าใจมีความรู้สึกพอนึกพอพูดขึ้นมาทีใดก็เข้าใจทุกที พอเอ่ยถึงพระรัตนตรัยว่าพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ก็เข้าใจทันที ถ้าเข้าใจอย่างนี้แล้วก็กล่าวได้ว่าเป็นอุบาสกอุบาสิกาแต่ว่าต้องเข้าใจและมีความเชื่อด้วย ไม่ใช่เพียงแต่เข้าใจอย่างชนิดที่คนนอกศาสนา เข้าใจพระพุทธศาสนาแต่ไม่เคารพนับถืออย่างนั้นก็มีเหมือนกัน ที่พูดหมายถึงว่าเคารพด้วยแล้วก็ เข้าใจด้วยแล้วเคารพด้วย ไม่ใช่ว่าเข้าใจแต่ว่าไม่เคารพนับถือศาสนาอื่น แต่เข้าใจพุทธศาสนาอย่างนั้นไม่เรียกว่าเป็นอุบาสก ไม่เรียกว่าเป็นอุบาสิกา ต่อเมื่อจิตใจเคารพนับถือเมื่อไรเมื่อนั้นแหละ จึงจะเรียกว่าเป็นอุบาสิกาอย่างถูกต้อง และอุบาสิกานั้นอุบาสกอุบาสิกานั้นจะต้องประพฤติปฏิบัติ อยู่ในขอบข่ายของ หลักของอุบาสกอุบาสิกา เช่นว่าเมื่อไม่เชื่อ มงคลตื่นข่าวดังนี้เป็นต้น คือไม่เชื่อสิ่งต่างๆที่ไม่มีเหตุมีผล เชื่อสิ่งต่างๆโดยมีเหตุมีผลคือยึดเอาธรรมะเป็นหลักนั่นเองไม่ใช่เรื่องอื่นไกล ถ้าหากว่า ยึดตั้งอยู่ในหลักของอุบาสกเช่นนั้นก็กล่าวได้ว่าเป็นส่วนหนึ่ง แห่งความมั่นคง ในพระพุทธศาสนาแห่งพระพุทธศาสนา คือคนนั้นมั่นคงในพระพุทธศาสนาและเป็นเหตุแห่งความมั่นคง ของพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาของเรายั่งยืนถาวรมานานจนกระทั่งถึงบัดนี้ เพราะคนที่นับถือพระพุทธศาสนาแม้จะไม่ใช่ส่วนมาก แต่ก็ไม่น้อยที่มีความเข้าใจในเรื่องพระพุทธศาสนาดีและมีความเคารพนับถือ บางคนเข้าใจน้อยแต่เคารพนับถือมากเชื่อถือมั่นคงแข็งแรง อย่างนี้ก็ใช้ได้ เรียกว่ามั่นคงในพระพุทธศาสนาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นความมั่นคง ของพระพุทธศาสนา ก็คือความมั่นคงในพระพุทธศาสนา ของคนที่เป็นอุบาสกอุบาสิกานั่นเอง ผู้ใดเป็นอุบาสกอุบาสิกาแล้ว มั่นคงอยู่ในคำสอนของพระพุทธเจ้า อยู่ในพระพุทธวจนะ อยู่ในศีลในธรรม เมื่อนั้นก็กล่าวได้ว่าเป็นความมั่นคงแห่งพระศาสนา เพราะคนในศาสนานั้นมีความเคารพนับถือมั่นคง เคารพนับถือมั่นคงอยู่เมื่อใดก็กล่าวได้ว่ายัง มีความมั่นคง แห่งพระศาสนาอยู่เมื่อนั้น ถ้าความเคารพความเชื่อถือความเข้าใจน้อยลงไป เมื่อไรก็กล่าวได้ว่านั่นเป็น ความเลือนลางเลือนหายเป็นนิมิตแห่งความเลือนหายของพระพุทธศาสนา ที่กล่าวมานี้ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงของพระพุทธศาสนา เราทุกคนต้องการให้พระพุทธศาสนาเป็นมรดกตกทอด สืบต่อไปเป็นระยะยาวนาน จึงควรที่จะเข้าใจในเรื่องนี้ ที่พูดไปแล้วนั้นโดยมากเน้นเรื่องอุบาสกอุบาสิกา จึงใคร่ที่จะขอเพิ่มเติมอีกสักนิดหนึ่งว่าผู้นับถือพระพุทธศาสนาที่ไม่ได้บวช เป็นโยมผู้ชายเป็นโยมผู้หญิงหรือเป็นผู้หญิงผู้ชายที่ยังหนุ่มๆแน่นๆ ที่ยังอายุน้อยๆควรจะระนึกว่าเป็นกำลังสำคัญของพระพุทธศาสนา เป็นกำลังที่ใหญ่โตทีเดียว ที่จะต้องทำความเข้าใจกับพระพุทธศาสนาให้ถูกต้อง แล้วในขณะเดียวกันก็แนะนำบุคคลผู้อื่นให้เข้าใจในพระพุทธศาสนาให้ถูกต้องอีกด้วย นี่ก็เป็น ข้อที่ควรคำนึงถึงอยู่ เพราะบางคนนึกว่าเราไม่ได้มีส่วนแห่งความมั่นคงแห่งพระพุทธศาสนา ความมั่นคงแห่งพระพุทธศาสนานั้นอยู่ที่พระ บางคนมีหน้าที่ในการที่จะช่วยปกป้อง สถาบันในประเทศชาติบ้านเมืองโดยซ้ำไป จึงควรที่จะคำนึงนึกว่าจะเป็น ผู้มีหน้าที่ในการปกป้องความ สำคัญของสถาบันในบ้านเมืองก็ตาม หรือจะไม่เป็นก็ตามก็ต้อง เป็นผู้มีส่วนแห่ง การรักษาความมั่นคงของพระพุทธศาสนาด้วยกันทั้งนั้น ในประเทศชาติบ้านเมืองของเรา มี สถาบันที่เป็นหลักที่พูดกันอยู่เสมอคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ชาติเราก็ต้องช่วยกันรักษาไม่ว่าพระไม่ว่าเณรไม่ว่าฆราวาสไม่ว่าคฤหัสถ์ไม่ว่า พระเณรเหมือนกันหมด สถาบันชาติเราต้องรักษาร่วมกันทุกๆฝ่าย เพราะว่าไม่ใช่เป็นความยึดถือที่จะต้องรักษาไว้ คือรักษาไว้ให้ปรากฏอยู่ในโลก ว่าเป็นสถาบันชาติอย่างนี้ มาถึงศาสนาก็เช่นเดียวกันต้องช่วยกันรักษา ไม่ใช่ว่า ต่างคนต่างก็ว่ากันไปต่างคนต่างก็ ทอดเทกันโทษเทโทษเทกันไป ใครจะเห็นยังไงก็เห็นไป ไม่คำนึงถึง ศาสนา เป็นสถาบันที่สำคัญของประเทศชาติบ้านเมือง แล้วต่อไปก็ถึงพระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์ก็เหมือนกันเราทุกคนก็ต้องถือว่าเป็นสถาบันที่สำคัญของชาติ ในชาติบ้านเมืองของเรามีสถาบันอย่างนี้ เราต้องช่วยกันทนุถนอมช่วยกันรักษา แม้แต่พระภิกษุสามเณร ต้องพยายามทำให้ปรากฏ ว่าพระพุทธศาสนานั้นเกี่ยวเนื่องโดยพระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์นั้นทรงเคารพนับถือพระพุทธศาสนา ทรงทำอะไรทรงยึดเอาพระรัตนตรัยเป็นหลักเหมือนกันไม่ใช่ทรงยึดเอาสิ่งอื่น จะต้องชี้ให้เข้าใจกันว่าพระเจ้าแผ่นดินของเรานั้น ทรงหนักแน่นในพระพุทธศาสนาอย่างไร การที่เราพูดให้เห็นหรือชี้ให้เห็นว่า พระมหากษัตริย์ของเราทรงหนักแน่นในพระพุทธศาสนาก็คือ ช่วยให้เกิดความมั่นคงแก่ สถาบันพระมหากษัตริย์นั่นเอง ไม่ใช่เรื่องอื่นไกล ดังนั้นในทางคณะสงฆ์ จึงปฏิบัติอยู่เป็นประจำ เช่นว่าวันเฉลิมพระชนมพรรษา ก็มีการป่าวร้องให้พี่น้องชาวบ้าน มาร่วมกันทำบุญทำกุศล ถวายพระราชกุศลมีการตกแต่งสถานที่ มีการทำความสะอาด คณะสงฆ์ประกาศเป็นประจำทุกปี ในคราวที่มีงานสำคัญสำคัญของ สถาบันพระมหากษัตริย์ จะเป็นเรื่องอะไรก็ตามคณะสงฆ์ก็ต้องเข้าไปมีส่วนร่วม ด้วยเสมอ ทั้งนี้ก็เพื่อต้องการที่จะประกาศให้เห็นได้ว่า สถาบันทั้งสามนั้นเนื่องถึงกันและทุกฝ่ายทุกคนทุกผู้ จะต้องเป็นผู้ช่วยกันรักษา ไม่ใช่ว่าทหารเป็นผู้รักษาไม่ใช่ตำรวจเป็นผู้รักษา ไม่ใช่ข้าราชการเป็นผู้รักษาแต่เพียงฝ่ายเดียวทุกคนมีสิทธิ์ในการที่จะรักษาทนุบำรุงไว้เท่าเท่ากัน ท่านทั้งหลายก็ทราบกันอยู่ดีแล้วเรื่องอย่างนี้แต่บางทีก็มองไม่เห็น ว่าเราทำอย่างนี้เพื่อความมั่นคงหรืออย่างไร ทางคณะสงฆ์พระองค์สงฆ์องค์เจ้าวัดวาอารามประกาศ ในวันเฉลิมพรรษาในวันเฉลิมพระชนมพรรษาของในหลวงก็ดี วันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถก็ดี คณะสงฆ์ก็ประกาศให้ พี่น้องชาวบ้านมาร่วมกันทำบุญถวายพระราชกุศล ให้ตกแต่งสถานที่ให้ทำความสะอาดดังนี้เป็นต้น แล้วก็ชักชวนให้ตั้งอยู่ในศีลในธรรมสมาทานศีล สมาทานศีลห้าบ้างศีลแปดบ้างไม่ใช่เพียงแต่ให้ทานอย่างทำบุญให้ทานอย่างเดียว ยังมีการรักษาศีลยังมีการเจริญภาวนาพร้อมกันไปด้วย ท่านทั้งหลายคอยสังเกตดูทางคณะสงฆ์ทุกวัดทั่วทั้งประเทศ 30,000 กว่าวัดพอถึงวันที่สำคัญเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ต้องทำเหมือนกันหมด <coughs> มีการแนะนำชักจูงกันให้มา ทำบุญสุนทาน ให้ครบทั้งทานศีลภาวนาไม่ใช่ให้แต่ทาน ให้มีการรักษาศีลให้มีการเจริญภาวนา ประกาศให้เห็นได้ว่าสถาบันทั้งสามนั้นเนื่องถึงกัน สถาบันมหากษัตริย์ก็สำคัญ สถาบันชาติก็สำคัญ สถาบันพระพุทธศาสนาก็สำคัญเนื่องถึงกันทั้งสาม เมื่อเราทำได้อย่างนี้ก็จะชื่อว่าเราช่วยกันรักษาสถาบันของเรานั่นเองไม่ใช่อื่นไกล โดยมากบางคนก็ไม่ค่อยสนใจถือว่าเราทำก็แค่นั้นแหละ ก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนสำคัญ เราทำไปก็ไม่มีกำลังอะไร ก็ขอให้เข้าใจว่าที่จริงนั้นมีกำลังด้วยกันทั้งนั้นกำลังมากบ้างน้อยบ้าง บางคนก็มีกำลังมากก็ทำได้มาก บางคนก็มีกำลังน้อยก็ทำได้น้อย เพราะฉะนั้นผู้ที่มีกำลังน้อยก็นึกว่าเราต้องทำตามกำลังของเราผู้ที่มีกำลังมากก็ต้องนึกว่าต้องทำให้สมกับกำลัง ถ้าหากว่าเป็นผู้มีหน้าที่ในการที่จะปกป้อง ความรักษาความมั่นคงแห่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ด้วยแล้วยิ่งจะต้องเข้มงวดกวดขันตัวเอง ไม่ถือเป็นเรื่องธรรมดาถือว่าเป็นหน้าที่โดยตรงที่จะต้องทำ อย่าเพียงแต่ว่าให้ผ่านไปผ่านไปวัดวาอารามประกาศ 30,000 กว่าวัดในประเทศ ก็ทำเป็นหูทวนลมไม่เอาใจใส่เหมือนกับไม่ได้ยิน คนที่มีหน้าที่ในการรักษาประเทศชาติบ้านเมือง คนที่มีหน้าที่ในการที่จะรักษาความมั่นคงของประเทศชาติบ้านเมือง ก็ยิ่งมีความจำเป็นที่จะต้องทำให้เต็มกำลัง เพราะว่าเป็นผู้มีกำลังในการที่จะทำในการที่จะสร้างสรรค์ ในการที่จะรักษา ไว้อยู่แล้ว ทีนี้หันมาถึงเรื่องความมั่นคงแห่งพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นหัวข้อเรื่องที่สำคัญยกขึ้นมาพูด ความมั่นคงแห่งพระพุทธศาสนาในฝ่ายพระภิกษุสงฆ์นั้นรวมถึงสามเณรด้วย จะต้องสนใจในเรื่องของพระพุทธศาสนา การสนใจในเรื่องของตนเองนั้นเป็นเบื้องต้น แล้วก็สนใจในเรื่องของพระพุทธศาสนาเป็นอันดับที่สองในต้นตอนต้นแต่พอนานไปนานไปต้องเอาความให้ความสนใจกับพระพุทธศาสนาให้มากกว่าชีวิตของตนเพราะว่า เป็นพระภิกษุเป็นสมณเณรเป็นผู้ที่อยู่ในพระศาสนาโดยตรง ใกล้ชิดกับพระศาสนาโดยตรงยิ่งอายุมากเข้ามากเข้า ก็ยิ่งเห็นได้ว่าความสำคัญของชีวิตของตนเองนั้นไม่มีอะไรแล้ว สำคัญอยู่ที่ความมั่นคงแห่งพระศาสนา ถ้าพระพุทธศาสนายังมั่นคงชีวิตของเราก็อยู่ได้โดยความสบาย ถ้าความมั่นคงแห่งพระศาสนาไม่มีเสียแล้ว ก็จะมีแต่การเบียดเบียนมีการท้าทายมีการตีชิงวิ่งราว ทำเรื่องต่างๆให้เป็นที่หวาดเสียวเกิดขึ้นทั่วไป แล้วก็ชีวิตก็ไม่เป็นสุขแม้ตัวของเราเองก็ไม่เป็นสุขคนอื่นจะเป็นสุขได้อย่างไร เดือดร้อนกันไปทั่วไปหมด เพราะฉะนั้น พระภิกษุสามเณร ในเบื้องต้นเข้ามาอยู่ในพระพุทธศาสนา ก็ให้ความสำคัญแก่ชีวิตของตนเองเราเรียนศึกษาพระธรรมวินัยเอาใจใส่ ตั้งใจจริงตั้งใจเล่าเรียนศึกษา แต่ก็ไม่ละทิ้งหน้าที่ที่จะควรทำเช่นการสวดมนต์ไหว้พระก็ดี การปฏิบัติกิจวัตรเล็กๆน้อยๆก็ดี นั่นล้วนแต่เป็นไปเพื่อความมั่นคงแห่งพระศาสนาทั้งนั้น บางคนเห็นว่าการไหว้พระสวดมนต์นั้นไม่ใช่เป็นความมั่นคง ของพระศาสนา <coughs> จะว่าถูกทีเดียวก็ไม่ใช่จะว่าผิดทีเดียวก็ไม่เชิงเพราะว่าพระพุทธศาสนานั้นก็คือคำสอน ที่เป็นแก่นเป็นสารการไหว้พระสวดมนต์นี่เป็นคล้ายๆภายนอก แต่ก็ภายนอกเป็นเครื่องหุ้มห่อภายในเข้าไว้ ถ้าไม่มีภายนอกเป็นเครื่องหุ้มห่อภายในเข้าไว้แล้ว ภายในจะอยู่ได้อย่างไรโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนที่ยังเป็นปุถุชนอยู่ เครื่องหุ้มห่อภายนอกนั่นเป็นเรื่องสำคัญ จะต้องมีมากกว่า ท่านที่มีภูมิจิตใจสูงแล้ว เพราะท่านผู้นี้มีจิตใจสูงแล้วเป็นพระยาบุคคลแล้วไม่มีเครื่องหุ้มห่อก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ายังไม่ถึงขั้นนั้นแล้วก็ต้องมีเครื่องหุ้มห่อให้มาก เป็นเครื่องช่วยเป็นเครื่องนำเป็นเครื่องพาจูงไป ให้ไปถึงจุดให้ถึงจุดแห่งความมั่นคง ที่แท้ที่เป็นแก่นแท้ การที่จะถึงจุดมั่นคงที่เป็นแก่นแท้นั้นต้องอาศัยเครื่องหุ้มห่อต่างๆเข้ามาช่วย ถ้าไม่มีเครื่องหุ้มห่อต่างๆเข้ามาช่วยแล้ว มักจะเป็นไปไม่ค่อยได้ ท่านทั้งหลายที่นับถือพระพุทธศาสนาที่เป็นฝ่ายญาติโยม ก็จะเห็นทีเดียวว่าเห็นพระองค์ไหนไหว้พระสวดมนต์แล้วก็ชื่นอกชื่นใจ เห็นวัดไหนตีระฆังก็ชื่นอกชื่นใจ วัดตามชนบท โดยมากพระท่านทำวัด เวลาจะรุ่งอรุณประมาณตี 3มั่งตี 4มั่งอย่างช้าก็ตี 4กว่าๆ ท่านก็สวดมนต์กันย่ำระฆังแล้วก็สวดมนต์กัน ชาวบ้านได้ยินข้าวก็ดีใจชื่นใจในฐานะที่นับถือพระพุทธศาสนา นั่นแหละ แม้แต่เป็นภายนอก ไม่ใช่เป็นแก่นตัวแก่นจริงแต่ว่าจูงใจให้คน มาเลื่อมใสนับถือมั่นคงขึ้น ก็กล่าวได้ว่านั่นเป็นการกระทำของพระภิกษุที่เป็นกิจวัตรต่างๆที่ ช่วยให้เกิดความมั่นคง เพราะฉะนั้นการทำกิจวัตรต่างๆอย่าถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่สำคัญ เป็นเรื่องที่มีความสำคัญอยู่ไม่น้อย และเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงคนที่ยังเป็นปุถุชนอยู่ อุบาสกอุบาสิกาที่ยังเป็นปุถุชนอยู่ก็ต้องอาศัยเหตุนี้ พระภิกษุสามเณรที่ยังเป็นปุถุชนอยู่ก็ต้องอาศัยเหตุนี้ อาศัยการสวดมนต์ไหว้พระค่อยๆจิตใจเข้าถึงพระพุทธศาสนา แล้วการเล่าเรียนศึกษาก็เหมือนกันแม้จะเล่าเรียนศึกษาอะไรต่ออะไรก็ไม่เป็นไรแต่ว่า อย่าลืมการศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย พระธรรมวินัยนั้นต้องเอาเป็นจิตเป็นใจไว้ ถือไว้เป็นหลักเสมอว่าจะต้องเล่าเรียนศึกษาให้ได้ ศึกษาเรื่องอื่นศึกษาประกอบแต่ศึกษาพระธรรมวินัย นั่นต้องศึกษากันอย่างจริงจัง แล้วก็พยายามที่จะให้มีความเข้าใจ ในเมื่อพูดเรื่องศีล ก็เข้าใจทันทีว่าศีลนั้นมีอย่างไรบ้าง เมื่อพูดเรื่องสมาธิก็เข้าใจว่าสมาธิมี อุปจารสมาธิเป็นยังไงอัปปนาสมาธิเป็นอย่างไร สมาธิที่ถึงขั้นฌานแล้วเป็นอย่างไร ขั้นสมาธิที่ถึงขั้นอรูปฌานแล้วเป็นยังไงต้องมีความเข้าใจ แม้จะยังทำไม่ได้แต่ก็ต้องเข้าใจ ว่าสมาธิขั้นนี้เป็นขั้นอัปปนาเป็นขั้นฌานแล้ว สมาธิอย่างนี้ยังไม่ถึงขั้นฌานเป็นอุปจารสมาธิ ถึงปัญญาก็เหมือนกันวิปัสสนาปัญญา ยังไม่ได้ปัญญาขั้นสูงสุดคือปัญญา ที่จะแทงทำลายทะลุกิเลสออกไปได้ แต่ก็ต้องพยายามที่จะให้มีความเข้าใจไว้ให้มากว่าอนิจจังนั้นเป็นอย่างไรทุกขังเป็นอย่างไรอนัตตาเป็นอย่างไร ไม่ใช่ว่าให้เข้าใจเพื่อต้องการที่จะอวดจะโชว์ แต่ต้องเข้าใจไว้เพราะว่าเป็นพื้นฐาน เบื้องต้นที่จะนำไปสู่ความเป็นแก่นเป็นสาร ในการข้างหน้า จะอยู่ได้หรืออยู่ไม่ได้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ก็ต้องเข้าใจในเรื่องนี้ อย่าเบื่อหน่ายว่าพูดเรื่องนี้แล้วเป็นพูดเรื่องสูงเป็นเรื่องการพูดไปนิพพาน เป็นการพูดนอกเหนือ สิ่งที่ตนจะพึงทำได้ต้องให้เข้าใจเข้าไว้ ว่าอนิจจังเป็นอย่างไรทุกขังเป็นอย่างไรอนัตตาเป็นอย่างไร ถ้ามีความเข้าใจกันได้มากเท่าไร ก็กล่าวได้ว่านั่นเป็นไปเพื่อความมั่นคงแห่งพระพุทธศาสนาทั้งนั้น อย่างที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ในจตุกนิบาตอังคุตตรนิกายที่ว่า ธรรมะสี่ประการเป็นไปเพื่อความมั่นคงแห่งพระพุทธศาสนา มีการเล่าเรียนศึกษาพระธรรมวินัยเป็นต้นนี่พูดรวบๆพอที่จะให้เข้าใจได้ว่าพระพุทธศาสนาจะมั่นคงต้องเป็นอย่างนี้ เรื่องความมั่นคงแห่งพระพุทธศาสนาที่พูดมาแล้วนี้ แม้จะไม่ใช่เป็นรายละเอียดที่ละเอียดถี่ถ้วนก็เป็นการทบทวน ให้ผู้นับถือพระพุทธศาสนาว่าเราจะต้องรักษาพระพุทธศาสนากันอย่างไรจึงจะเกิดความมั่นคงในพระพุทธศาสนา เวลาสำหรับการบรรยายก็สิ้นสุดลง จึงขอยุติการบรรยายไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน